หวานขึ้นตา พระเอกช่องดังควงเฟ้นเด็กฉลองสี่ปีงานนี้ถูกถามสนั่นเมื่อไหร่เต่ง คบหาดูใจกันมานานสี่ปีแล้วค่ะสำหรับคู่ของนักแสดงหนุ่มอาอาณัฐพลสิริชุมแสงหรืออาเดอะสตาร์ กับเฟ้นเด็กเอื้อยพรสวรรค์บอกเลยว่าคู่นี้นั้นเขาหวานกันเวอร์สุดๆโดยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา อาเอื้อยได้ควงกันไปดินเนอร์ฉลองความรักสี่ปีโดยหนุ่มอาได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่าสี่ปีแล้วนะ ไม่ต้องพิมพ์อะไรเยอะนักหรอกการกระทำในทุกๆวันมันได้บอกทุกอย่างไปหมดแล้วสี่ปีนี้ไม่ขออะไรมาก ขอแค่มีเราที่พอดีแบบนี้ตลอดไปแฮชแท็กรักแฮชแท็กพอแฮชแท็กจบ เอื้อยพรสวรรค์หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายอาทิหวานจริงไม่ติงนาง แต่ฮักเนียละแต่งเลยแต่งเลยแต่งเลย น่ารักมุ้งมิ้งจุ๊บจุ๊บขอแต่งสักทีดิพี่อาจะหวานน่ารักขนาดไหนมาชมภาพกันค่ะ